อ๋อ สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาอยู่กับ มายคราฟ กันอีกเช่นเคย อย่าลืมเพจผมด้วย เล่นหมดนี้กันเลยนะครับหมดนี้ผมลืมไปได้ไงเนี่ย ผมว่าผมต้องนอนแล้วแหละ วันนี้เราจะทำมา challenge ห้ามโดนสีขาว ห้ามโดนสีขาว <coughs> คือต้องยากมากแน่นอนครับ ทุกคน เปิดมา อย่างนี้ห้ามโดนสีขาวนะครับ แล้วเราจะเอาหญ้าไปทำกระจกได้ยังไง อือหือ ก่อนแรกเราห้ามโดนสีขาว เราตัดไม้ครับชิวๆได้ <coughs> เราจะไปสร้างบ้านเพื่อหาเพชรกันนะครับทุกคน เอาอันนี้มาสร้างโต๊ะครับ เอาไม้หนึ่งอันนะครับ ผมไม่รู้ใช้อะไร ผมแต่ผมใช้อันนี้ขุดไปก่อนละกัน อืม เออโอ้ อืม
ทำหมอนตรงๆดีๆดิก้า ก้า
ตอนนี้ แป๊บนึงนะทุกคน ก็ถนัดแล้ว ตัดไม้ได้ชิวๆเลย ถ้าโดนสีขาวคลิปนี้จบ ดอกไม้โดนสีโดนได้นะครับ แต่ห้ามเหยียบ โอ้โห โอ้โคตรยากเลยด่านนี้ ว้าว อืม คลิปนี้น่าจะนานหน่อยนะครับ แล้ว คลิปนี้เราต้องหาถ้ำก่อน หาถ้ำเพื่อทำให้ อันนี้ของเราเป็นเหล็กนะครับ เฮ้ย ต้นไม้ลอยได้ เฮ้ย
ได้เสียงดัง
เฮ้ย เอ๊ะ